สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ 24 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มไล่จากข่าวตามตารางของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานนะคะก็มีข่าวเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะ มีทั้งการประกาศตัวเลข PMI การแถลงการจากธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็แถลงการจากธนาคาร อังกฤษด้วยนะคะ ก็ของอังกฤษเนี่ยก็ไม่ได้ผิดคาดเลยนะคะ ตามที่นักวิเคราะห์คาดไว้นะคะธนาคารกลางอังกฤษนะคะ หรือว่า BOE เนี่ยมีมติเป็นเอกฉันท์นะ 0-9 นะคะ คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับ 0.1% นะคะ ซึ่งไอ้ 0.1% เนี่ยเป็นระดับที่ต่ำที่สุดเป็นประวัติศาสตร์เลยนะ เพราะว่าก็เขาพยายามจะ คงดอกเบี้ยต่ำไว้ก่อนเนาะ เพื่ออยากจะให้เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นคืนขึ้นมานะ ก็สอดคล้องกับที่ตลาดคาดการไว้ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังคง QE ด้วยนะ มติที่โหวตกันก็อยู่ที่ 7-2 นะคะ ก็ QE ที่ทำอยู่เนี่ยก็อยู่ที่ระดับ 8.95 แสนล้านปอนด์นะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับการคาดการณ์เงินเฟ้อนะคะ สิ้นปีนี้คาดการณ์ไว้อยู่ที่ 4% นะคะ ก็ประมาณใกล้ๆเคียงกันกับของทางเฟดเนาะ เพราะว่าเฟดเนี่ยคาดการณ์ของเงินเฟ้อของอเมริกาในสิ้นปีนี้อยู่ 4.2% นะ ถ้าใครจำได้ที่คุณจ๊อบอ่านข่าวไปเมื่อวานนะคะ ซึ่งนอกจากข่าวของฝั่งปอนด์เนี่ยที่ไม่ผิดคาดแล้วนะคะ ที่ทำให้GBP USD เนี่ยที่ปรับตัวขึ้นมาเมื่อวานนะคะ แท่งเขียวเบลอเลย อีกข่าวนึงนะคะ ก็คือจะเป็นข่าวของฝั่งอเมริกานะคะ การประกาศตัวเลข PMI นะ ทั้งภาคการผลิตแล้วก็ภาคบริการนะ ค่อนข้างต่ำนะคะ ภาคบริการเนี่ยคาดการไว้ที่ 55.5 คาดการว่าจะเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าตัวเลขประกาศเนี่ยออกมาที่ 54.4 นะคะ แล้วก็ภาคการผลิตเนี่ยคาดการไว้ที่ 60.7 นะคะ แต่ว่าตัวเลขออกประกาศออกมาเนี่ยต่ำกว่าที่คาดการอยู่ที่ 60.5 นะ แล้วก็อีกตัวเลขหนึ่งที่สำคัญของทางฝั่งอเมริกาก็คือ unemployment claim นะคะ หรือว่าจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกประกาศรายสัปดาห์นะ คาดการไว้ที่ 322,000 นะคะ แต่ประกาศออกมาถึง 351,000 นะ ถ้าสมมติเราดูตัวเลขเนี่ยเขาก็จะขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยเกือบทุกสัปดาห์เลย แต่ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 300,000 เนาะ ทีเนี้ยข่าวของฝั่ง US เนี่ยมันจะเป็นปัจจัยลบให้ใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ หนุน GBP ขึ้นไปอีก เพราะว่าของฝั่ง GBP เนี่ยข่าวของธนาคารกลางของเขาเนี่ยคือตรงกับที่คาดการณ์ แล้วก็ถ้าทุกท่านเห็นนะคะ ก็คือมันจะมีแนวรับที่ราคา 1.361 นะคะ ก็เคยไป test แล้ววันที่ 20 เดือน 7 นะ ครั้งที่ 2 ก็มา test อีก 20 เดือน 8 เนาะ แล้วก็เมื่อวันก่อนเนี่ยก็มา test วันที่ 2 เดือน 9 นะคะ แล้วเมื่อวานเนี่ยมีข่าวปุ๊บก็พึ่งปุ๊บขึ้นมาเลย แท่งค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่ว่ามิวยังไม่มองว่าเป็นtriple bottom นะ เพราะว่า neckline เขาไม่ค่อยสวยเนาะ ทีเนี้ยถ้าเราจะมาเล่นรายวันเราจะมาดูยังไง ถ้าสมมติเปิดใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย จริงๆอ่ะมิวกะเล็งไว้ว่าให้ราคาเนี่ยรอ break high ของเมื่อวานนะคะ ที่แนวราคา 1.37437 นะคะ แล้วเราค่อยตามน่าจะดีกว่า แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเบรกหรือเปล่านะ ก็เลยลองกาง Fibo High เมื่อวานกับ low เมื่อวานสั้นๆนะคะ ทีนี้เราก็จะเห็นว่ามันจะมีแนวรับอีกแนวหนึ่งอยู่ที่ 61.8 ของ Fibo นะคะที่แนวราคา 1.36946 นะคะอันนี้จะเป็นแค่แนวรับรายวันนะไม่ได้มีนัยยะอะไรสำคัญ แต่ว่าเราใช้ในการเทรดได้ แล้วแถวนี้ก็จะมี MA 100 ใน time frame 1ชั่วโมงด้วย ก็ถ้าสมมติราคาเนี่ยปรับตัวลงมาแล้วเราอาจจะพิจารณาแถวนี้ด้วยนะคะ ว่ามีแท่งเทียนในการกลับตัวหรือเปล่าเข้า buy นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าไม่ลงนะคะขึ้นไปเนี่ยแล้วก็เบรกทะลุสามารถยืนเหนือที่แนวราคา 1.374 ได้นะอาจจะ buy ตามขึ้นไปที่พี่มีแนะนำสั้นๆนะคะที่ราคาประมาณ 1.37813 แล้วก็ SL ก็อยู่ประมาณ low แถวนี้นะคะ ก็ถ้าสมมติเราเข้าตรงจุดนี้เนาะ TP ก็ประมาณ 345 point นะคะ แล้วก็ SL เนี่ยอยู่ตรงก้นตรงนี้ก็ประมาณ 300 point Risk reward ratio เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 ต่อ 1 นะคะ อาจจะไม่สวยนะ ถ้าท่านใดที่มองว่ามันดูเป็นการไล่ราคาแล้วจุดเข้ายังไม่สวยเนี่ย วันนี้อาจจะปล่อยผ่านไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าสมมติท่านไหนอยากจะรอรับข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้า buy ตรงนี้ TP ก็ยังเป็นจุดเดิมที่มิวแนะนำนะ แต่ว่าถ้าอยากจะเอาใกล้ๆรายวันจะเอาเป็น high เดิมของเมื่อวานก่อนก็ได้ SL ก็เป็นแนว Fibo 50 ข้างล่างนะคะ ก็ SL สั้นๆ ด้วยที่ 152 จุด แนวทางการเทรด GU วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะสำหรับข่าวตามตารางเนาะไม่ค่อยมีข่าวอะไรที่สำคัญนะคะ ก็ตอนบ่าย3โมงเนี่ยก็จะมีการประกาศ เกี่ยวกับรายงานบรรยากาศทางธุรกิจนะคะจากสถาบัน IFO ของเยอรมันนะคะ แล้วก็ตอน3ทุ่มเนี่ยก็จะมีการออกมากล่าวของคุณเจอโรมพาเวลนะคะ คนนี้เป็นประธานเฟดหรือว่าประธานธนาคารกลางของ อเมริกานะคะ แต่มิวไม่แน่ใจว่าจะมีประเด็นอะไรหรือเปล่านะ เพราะว่าประชุม FOMC เพิ่งผ่านมาเนาะ ตลาดเนี่ยก็รับรู้ข่าวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าคุณเจอโรมพาเวลจะออกมาพูดอะไร แล้วจะมี ส่งผลกระทบต่อตลาดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวข่าวอื่นๆ แล้วก็การวิเคราะห์กราฟนะคะ เดี๋ยวส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยค่ะ
โอเคได้เลยครับคุณมิวครับขอบคุณมากนะครับ ส่วนทางฝั่งของผมนะครับก็ จะมีอัปเดตนะเพิ่มเติมถ้าเกิดคุณมิวเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับก็จะมี German Federal Election นะครับก็จะเป็นการ เลือกตั้งนะของทางประเทศเยอรมันด้วยนะครับก็เป็น all day เนาะเราก็ไม่รู้ว่าเปิดมาวันจันทร์นะจะเกิดอะไรขึ้นกับคู่สกุลเงินยูโรนะครับทีนี้ครับตอนช่วงเช้านะครับตอน 5:45 นะครับมีรายงาน trade balance เนี่ยหรือว่าดุลการค้าของนิวซีแลนด์เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าตัวเลขออกมาทำไมมันถึงแบบดูย่ำแย่จังเลยนะครับลบ 2,144 M นะฮะก็คือประมาณติดลบนะขาดดุลการค้าประมาณ 2,000 ล้านนะ 2,000 ล้านเหรียญเลยนะครับแต่ว่าผมมา recap ตัวนี้ให้ก่อนนะครับก็คือสวิสฟรังนะครับนโยบายทางการเงินของสวิสฟรังนะครับ คงนโยบายไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็คืออัตราดอกเบี้ยติดลบนะฮะ 0.75% นะครับ แล้วก็พร้อมนะทุกสถานการณ์ที่จะเข้าไปแทรกแซงนะครับ ในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าคู่สกุลเงินนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับมันมีเพิ่มเติมนิดนึงครับ ก็คืออย่างที่ผมรายงานไปเมื่อวานเนาะ ว่า ตอนนี้นะครับเงินเฟ้อหรือว่า inflation ของตัวสวิสฟรังเนี่ยมันเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันเริ่มเพิ่มขึ้นเป็น 0.9 เมื่อเทียบรายปีใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยทางธนาคารกลางของสวิสครับก็เลยมีการปรับเปลี่ยนนะครับ มุมมองนะครับของ มีการปรับเปลี่ยนมุมมองของ อัตราเงินเฟ้อครับปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเส้นสุดท้ายเนี่ยยังคงเท่าเดิมนะครับ สาเหตุที่เกิดการปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ปัญหาครับมันเกิดมาจาก ราคานะครับของผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เกิดจากน้ำมันและก็น้ำมันเองที่มีราคาค่อนข้างสูงครับ แล้วก็ มันได้รับนะมันได้รับผลกระทบครับจาก supply นะครับ จาก supply ที่เป็นคอขวดนั่นเองนะครับนะทำให้สินค้านะไม่สามารถกระจายเข้าไปในประเทศได้มากนักนะครับ ทีนี้ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ในเรื่องของมุมมอง อัตราเงินเฟ้อครับ อันนี้คือ นี่คือของฝั่งสวิสฟรังนะครับ อีกอันนึงครับที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ก็คือตัวนี้นะครับน่าสนใจนะนิวซีแลนด์นะครับ งบประกาศนะฮะดุลการค้าออกมาครับว่าติดลบ 2,000 นะ144 ล้านเหรียญนะครับ เรามาแจกแจงกันดูครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือตัวอินโฟกราฟิกนะครับจาก stat นะ govt นะครับ .nz นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า import นะฮะ import หรือว่าการนำเข้านะครับ เพิ่มขึ้นถึง 38%ด้วยกันนะครับ จากเดิมนะฮะจากเดิมเท่าไหร่ไม่รู้นะ ตอนนี้นะครับนำเข้านะครับ 6,500 ล้านเหรียญนะครับ เพิ่มขึ้นมา 1,800 ล้านนะครับ แล้วก็ฝั่งส่งออกนะครับ ฝั่งส่งออกปกตินะครับอยู่ที่4ปกติที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่ว่า ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 4,400 ล้านเหรียญนะครับ คือหายออกไปนะครับ หายออกไปประมาณ 0.9%นะ หรือว่าประมาณ 42 ล้านเหรียญนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวข้างในครับว่า ในส่วนของนำเข้านะ ในส่วนของ import นะครับเขา import อะไรมาเยอะขึ้นนะครับ จะสังเกตว่ามี vehicle นะครับ part accessory นะครับ นี่คือพาหนะนะครับ ยานยนต์ทั้งหลายนะครับ ได้รับการนำเข้ามากขึ้นนะครับ คิดเป็น 87%เลยนะครับ แล้วก็ mechanical machinery and equipment นะครับ อันนี้ก็เป็นภาคอุตสาหกรรมนะว่าจะเป็นเครื่องจักรหนักนะครับ แล้วก็ของใช้ต่างๆ ในภาคอุตสาหกรรมนะครับ ก็ ถูกนำเข้าเพิ่มขึ้นนะครับ 32%ด้วยกันนะครับปิโตรเลียมนะแล้วก็ petroleum product นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่เกิดจากปิโตรเลียมทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะครับ น้ำมัน พวกจาระบีนะครับ แก๊สนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก น้ำมันเตานะครับ พวกนี้นะครับ พวกนี้ก็ถูกนำเข้ามากขึ้นนะครับ 57%นะ แล้วก็พลาสติกด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ถูกนำเข้าเพิ่ม 57%นะครับ ทีนี้ตัวที่ถูกนำเข้าลดลงมานะครับนะตรงนี้จะเป็น precious metal นะครับเจวเวลรี่ทั้งหลายนะครับ เรารู้อยู่แล้วนะก็คือพวกเหรียญนะ พวกเหรียญตราต่างๆนะครับ ของใช้นะ ของฟุ่มเฟือยนะครับ ก็จะถูกนำเข้าลดลงนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วฝั่ง export นะ ฝั่งที่เราส่งออกไปนะครับ เราส่งออกอะไรมากขึ้น นะครับ นิวซีแลนด์ส่งออกเนื้อนะครับ ส่งออกเนื้อมากขึ้นนะเพิ่มขึ้น 20%นะครับ ส่งออกไม้นะครับ เพิ่มขึ้น 18%นะครับ แล้วก็พวกเครื่องมือนะ พวกเครื่องมืออุตสาหกรรมนะที่ผลิตในประเทศนิวซีแลนด์นะส่งออกเพิ่มขึ้น 22%นะ ตัวที่ลดลงนะครับเป็น aircraft นะครับ and part นะครับ ก็คือเป็นชิ้นส่วนของเครื่องบินนั่นเองนะครับ ลดลง 90%เลยนะครับ แล้วก็ optical นะครับ medical นะครับ measuring equipment นะครับ พวกนี้นะครับ medical ก็จะเป็นพวกยานะครับ measuring equipment นะครับ ก็จะเป็นพวกในส่วนของเครื่องมือวัดค่าต่างๆนะครับนะถ้าเกิดว่าเป็นภาษาไทยถ้าหรือว่าคุณเป็นช่างคุณอาจจะได้ยินพวกแบบเวอร์เนียนะครับไม้บรรทัดก็ได้นะไม้บรรทัดก็เป็นเครื่องมือวัดนะแต่เขาคงเป็นเครื่องมือที่มันมีความละเอียดแล้วก็ใช้เฉพาะทางมากกว่านั้นนะครับทำให้เขาส่งออกได้น้อยลงนะครับลดลงไป 33%นั่นเอง และสุดท้ายครับคือ live animal นะครับ live animal เนี่ยตัวของนิวซีแลนด์นะครับส่งออกแกะแล้วก็วัวนะครับลดลงนะครับ 36%นะครับ ทีนี้เราก็มาดูครับว่า top trading partner นะครับในฝั่ง import และ export มีอะไรบ้าง ก็จะเป็นเจ้าเดิมๆครับ คือจีนนะครับ ยุโรป ออสเตรเลียนะครับ สหรัฐอเมริกา แล้วก็ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ มูลค่านะครับ จีนจะอยู่เยอะที่สุดนะครับ425 ล้านนะครับนะแล้วก็ trade <coughs> export ด้วยนะครับ จีนก็จะอยู่เป็นที่หนึ่งนะครับ คือ126 ล้านเหรียญนั่นเองนะครับ ในตรงนี้เนี่ยนะครับตัวเลขอาจจะดูน่าตกใจนะ เดี๋ยวลองฟังความเห็นจากคุณจ๊อบดูครับ คุณจ๊อบครับ
ครับจริงๆจริงๆมันฟังดูเป็นตัวเลขสีแดงที่โอ้ติดลบ 2,000 ล้านเลยเหรอแต่จริงๆเวลาเราพิจารณาดุลการค้าครับเราจะมีวิธีการดูอีกแบบหนึ่งคือดุลการค้าที่มันปรากฏขึ้นมาเนี่ยความหมายมันคือซื้อมากกว่าขายออกไปนะครับผม
อืม ครับ
ดังนั้นการที่เขามีตัวเลขติดลบเพิ่มขึ้นเนี่ยมันแปลว่าเศรษฐกิจในประเทศอ่ะมันน่าจะดีขึ้นจนคนมีเงินเหลือมากพอที่จะซื้อของจากต่างประเทศเข้ามามากกว่าที่ส่งออกไปครับอันนี้พอจะตามทันไหมคือ
อ๋อ
ถ้าสมมุติเรามีการส่งออกเยอะอันนี้เป็นผลดีอยู่แล้วเพราะรายได้มันเยอะครับผมดีกับค่าเงินด้วยดีกับเศรษฐกิจด้วยแต่ว่าภาพนี้ครับผมไม่ได้แย่แต่เป็นภาพที่ดีในระยะยาวด้วยซ้ำเพราะว่าสิ่งที่นำเข้ามาเนี่ยมีทั้งยานยนต์ครับผมมีทั้งเครื่องจักรครับผมมีทั้งเรื่องปิโตรเลียม3ตัวนี้มันเป็นปัจจัยหลักหมดเลยนะที่ใช้ในการขยายธุรกิจดังนั้นครับในระยะยาวนะครับ6เดือนหลังจากนี้นะครับค่าเงินนิวซีแลนด์ครับผมเราอาจจะได้เห็นเศรษฐกิจที่เติบโตแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับขยายการลงทุนมากขึ้นและมีข้อสังเกตหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจครับคือเรื่องของ partner นะฮะว่า เราเริ่มเห็นนะครับว่าการ import เนี่ยเขาไม่ได้พึ่งพากับจีนซะเยอะนะครับตอนนี้เราเริ่มไปพึ่งพายูโรมากขึ้นแล้วด้วยซ้ำ 40% กับ 42% นะแสดงว่าเอ้ยมันอาจจะมีอะไรที่อาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมภาพเรื่องของว่ามันผูกโยงกับจีนเกือบจะ 100% อาจจะเปลี่ยนไปแล้วสำหรับนิวซีแลนด์ครับผมคุณหนุ่ม
อ๋อโอเคได้ครับขอบคุณคุณจ๊อบมากนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอส่งต่อนะครับว่าวันนี้มีคู่เงินตัวไหนที่น่าสนใจบ้างให้กับคุณจ๊อบได้เลยนะครับ
ครับผม สำหรับกราฟวันนี้ครับผมคุณหนุ่มครับ ผมมีที่น่าสนใจสำหรับผมเองนะมีอยู่2คู่ด้วยกันนะครับคู่แรกนะครับจะเป็นดอลลาร์เยนนะครับผมหรือ UJ นั่นเองนะฮะดอลลาร์เยนครับผมเพิ่งมีการ break trend line ใน time frame 4 ชั่วโมงมาฮะและเป็นการเบรกที่สวยด้วยนะเบรกนี้เป็นเบรกที่น่าสนใจมากนะครับแต่ถามว่าหลังจากนี้เราควรจะทำอะไรต่อ sell เลยไหมยังครับสำหรับผมวิธีการคือเรารอเข้าในจุดที่ได้เปรียบนะครับเราจะรอ buy demand zone บริเวณนี้เลยฮะ 109.8 ถึง 109.7 ถ้าไม่ลงมาไม่เป็นไรตกรถได้ไม่ว่าการรอทำ supply zone ใหม่ demand zone ใหม่ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดลงมาแรงๆตกใจข่าว FOMC คืนนี้นะครับซึ่งผมก็คิดว่าคงไม่มีอะไรพาวเวลก็คงออกมาพูดประมาณว่า ไม่เห็นด้วยเลยกับการขึ้นดอกเบี้ยเร็วขนาดนั้นเฉยๆแต่สุดท้ายแล้วพาวเวลก็แค่1เสียงจาก18เสียงครับผมไม่ได้มีนัยยะมากขนาดนั้นไม่สามารถบอกได้ยังไงที่เหลือเขาก็เลือก walk hawkish มากกว่าอยู่ดีนะครับผม UJ ครับตอนนี้ไม่มีอะไรนะเพิ่ง break trend line มาหน้าที่เราคือแค่รอให้ลงมา demand zone และ buy นะครับบริเวณ 109.8 ถึง 109.7 นะครับผม สกุลเงินที่2วันนี้ครับผมจะเป็นยูโรแคนาดาดอลลาร์ครับผมอันนี้ผมนัวไปก่อนแล้วนะยูโรแคนาดาดอลลาร์เนี่ยสำหรับนักลงทุนเนี่ยภาพใหญ่ครับผมมันยังเป็น sideway อยู่นะฮะเป็น sideway ที่เริ่มมีความผันผวนมากขึ้นนะครับอันนี้มันลงมาบริเวณ demand zone แหละผมก็เลยตัดสินใจเข้าไปหน่อยละกันนะครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนจริงๆครับผมไม่ใช่รอเข้าจุดเดียวกับผมนะเพราะถ้าเกิดมันแท่งแดงลงมาเนี่ยภาพมันอาจจะเปลี่ยนแล้วสิ่งที่นักลงทุนควรจะรอครับคือรอให้มันขึ้นไปบริเวณ supply zone 1ชั่วโมง4ชั่วโมงครับผม 1.495 นะครับกับ 1.493 นะครับบริเวณนี้สามารถใช้ออเดอร์นี้ดัก short ได้ Button Box ก็บอกเสียงเดียวกัน MA ก็บอกเสียงเดียวกันนะครับและถ้าว่าผมว่าถ้าวาด Fibo ของฐานจริงๆอ่ะก็บอกเสียงเดียวกัน <laughs> อยู่ 261.8 เลยปลายโซนอ่ะอันนั้นผมว่าน่าสนใจน่าสนใจในการเทรดเหมือนกันนะภาพนี้อ่ะโอเคครับประมาณนี้ครับ Euro CAD ครับดัก short ครับผมถ้าขึ้นมาไม่ได้ขึ้นมาเป็นเขียวใหญ่นะครับผมซึ่ง คิดว่าคงไม่ได้มีประเด็นอะไรยูโรเพิ่มเติมนะนอกจากเรื่องของ IFO กับเรื่องของเลือกตั้งเยอรมันนะครับผมที่คุณมิ้วคุณหนุ่มเล่าไปนะครับสำหรับวันนี้ครับผมรายการสรุปข่าวและวิเคราะห์กราฟโดย AT นะครับผมคงจบลงเท่านี้นะขอให้นักลงทุนเอาข้อมูลที่ได้เนี่ยไปใช้ประโยชน์หากำไรได้กันทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ